Dance like there's no tomorrow.
มาและสวัสดีครับผม ouandius และวันนี้เนี่ยที่ผมมาหน้านี้เพราะว่า พอดีมีเพื่อนนะคุณ X เขาอยากให้ผมแนะนำวิธีการทำ shorts YouTube ก็คือตัวนี้วิธีการตั้งค่าอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยทำคลิปซะเลย แนะนำวิธีของผมนะที่ผมทำซึ่งผมเองก็เพิ่งจะเริ่มทำเหมือนกันแล้วก็ศึกษามาด้วยตัวเอง ผมจะเอาความรู้ของผมเนี่ยเท่าที่พอมีเนี่ยมาแนะนำคร่าวๆ อาจจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ในการทำ Shorts YouTube นะครับผม เอาล่ะก่อนอื่นใครจะทำคลิป Shorts เนี่ยเงื่อนไขง่ายๆอย่างแรกเลย ก็คือคลิปเนี่ยจะเป็นแนวตั้ง เป็นจอคล้ายๆจอสมาร์ทโฟนแนวตั้ง ตาม template ที่ผมจะขึ้นไว้แล้วก็อย่างที่2ก็คือ ระยะเวลาไม่เกิน1นาที ห้ามเกินนะ เกิน1วิจะกลายเป็นคลิปธรรมดาทันที ไม่ใช่ Shorts งั้นเราไปเริ่มวิธีที่ผมทำกันเลยดีกว่า บอกก่อนว่าผมใช้โปรแกรม Premiere Pro ตัวนี้ Adobe Premiere Pro นะครับผมเปิดขึ้นมาสมมติว่าผมจะเปิดขึ้นมา เริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยเนาะ ก็ New Project เลย ก่อนอื่นก่อนจะทำพวกงานต่างๆ ผมจะทำเป็น template ไว้เลย จะได้ไม่ต้องมาทำบ่อยๆ ซึ่งผมจะสร้าง template เอาเป็นชื่อว่า temp tmp โอเค นี่คือ template ของผม เอาไปใส่ไว้ในตัวนี้ตัว Shorts สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา temp ที่จริงผมก็มีของผมแล้วแหละ แต่นี่คือผมจะแนะนำวิธีที่สร้างจากศูนย์เลยนะชื่อ temp select folder อย่างอื่นผมก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรมากมาย วิดีโอก็ประมาณนี้ ก็ไม่ต้องอะไรเนาะ ก็ไปเลยโอเค อันนี้พอขึ้นมาวิดีโอปกติของเราเนี่ย มันจะเป็นแนวนอนถูกไหม จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน เราต้องตั้งให้เป็นแบบเป็นเหมือนของโทรศัพท์อะก็คือ อันนี้คือพอเปิดขึ้นมาเสร็จเราก็ต้องนำเข้าคลิปวิดีโอของเราก่อน ก็ต้องมา import ไฟล์ใช่ไหม แต่ว่าวิธีของผมก็คือลากมาเลย ผมจะทำ Osiris New Dawn ตัวนี้ ผมทำวิดีโออะไรไว้แล้ว อ่ะ ผมลากใส่ คราวนี้มาแล้ว อันนี้ตัวอย่างตัวมอนิเตอร์ของอันนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหม แต่เราจะทำ Shorts เนี่ย Shorts เนี่ยเขาบอกว่ามันคล้ายๆกับเป็นขนาดของหน้าจอมือถือ เราก็แค่ไปที่ Sequence แล้วก็ Setting แล้วก็สลับสองฝั่งนี้ สลับอย่างอันเนี้ยของผมมันเป็น 1280 กับ 720 ผมก็จะสลับกันเป็น 720 แล้วก็ 1280 แต่คราวนี้วิดีโอเนี่ยมันสั้นอยู่แล้ว ผมก็เลยอยากจะให้มันละเอียดขึ้นกว่านี้ เราก็เปลี่ยนเป็นเอาอันนี้เป็น 1080 อันนี้ก็ 1920 นี่ มันก็จะละเอียดขึ้น แค่นี้ก็กดโอเคไปเลย เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเป็นหน้าจอของอันนั้นแหละ short แล้ว หลังจากนั้นผมก็จะใส่หัวใส่ท้ายถูกไหม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิด template ที่ผมทำไว้แล้ว อันนี้ นี่คือ template ที่ผมทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมต้องขยับอันนี้ขึ้นมาหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะใช้ Premiere Pro หรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมทำไง ผมก็เลย มีความรู้แค่ไอ้ตัวนี้ หัวของผมก็คือตัวนี้ แล้วก็ไอ้พื้นหลังข้างล่างก็คือตัวนี้ ก็คือเรียงอันนี้ อันนี้ถ้าคนใช้โปรแกรมนี้เป็นก็คงจะรู้แหละนะ ว่ามันต้องทำยังไง โอเค เราก็แค่ขยับไปขยับมา เอาตามความพอใจ อย่างเช่นการ edit ก็สมมุติว่าผมเข้ามาที่ตัวเป็น head นี่แล้วกันนะ head ตัวนี้ ผมอยากจะเอามาไว้ข้างล่าง ก็ไปที่ edit ผมก็เปิดตัวหน้าจอ edit ขึ้นมา อันนี้ผมคลิกที่ตัวอันนี้แล้วเนาะ head เนี่ย ผมก็จะขยับ อันนี้คือผมเอาไว้ที่ขนาด 80 สเกลอยู่ที่ 80 อันซ้ายนี่คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเห็นไหมเราก็ปรับตามความพอใจ แล้วก็เอามาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะขอปิดไอ้พวกนี้ไปก่อนนะ นี่เอาลูกตาออกไปก่อน โอเค อันนี้เห็นว่าตรงนี้มันเกินเห็นไหม เราจะใส่เอฟเฟกต์ crop ก็คือตัดมันออก เอฟเฟกต์ที่ชื่อ crop เนี่ย มันมีสำหรับตัดพวกนี้ หรือบางคนอาจจะเอาไอ้ตัวนี้เลื่อนมาไว้ใต้คลิป สมมติว่าผมตัดคลิปมาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเอาคลิปมา สมมติว่าผมจะเอาคลิปมาใส่ เนี่ย ผมก็ใช้วิธี edit ตัวคลิป ให้มันทับไปอย่างนี้ได้ อาจจะขยายหน่อย นี่นะ ให้มันทับไป ก็คือเอาไอ้รูปเนี้ยมาไว้ใต้คลิป ใต้ layer อ่ะ มันจะเป็น layer ใช่ไหมมันจะแบ่ง layer เอามาไว้ด้านใต้ แต่ถ้าใครไม่สะดวก อยากจะเอาไว้ด้านบน เราก็จะมา crop กัน วิธีการ crop เราก็ไปที่ Effect ไปที่ Effect แล้วก็พิมพ์ว่า CR CR แล้วจะเจอ crop ตรงนี้ถูกไหมลากมาใส่ ลากมาใส่เสร็จคราวนี้จะทำยังไง เราก็ไปที่ Edit มันจะมี crop เพิ่มเข้ามาเห็นไหม เราก็ดูว่าเราจะลบด้านบน แล้วก็ไปลบตรง top นี่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเห็นไหม เราจะเอาเท่าไหร่แล้วแต่ผมจะเอาสัก 36 นี่ มันก็จะตัดไปแล้ว อันนี้คือการ crop ผมย้อนกลับไปไว้ข้างบน อันนี้ก็แล้วแต่คน แล้วแต่เราว่าเราอยากจะเอารูปอะไรมาใส่ ถูกไหมเอาโลโก้ หรือข้อความ การใส่ข้อความ ไปที่การใส่ข้อความ การใส่ข้อความก็หลายคนก็อาจจะรู้แล้วก็คือไปที่ไฟล์ new แล้วก็ legacy title อันนี้แบบง่ายๆเลยนะ แล้วก็พิมพ์ไป พิมพ์ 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 แล้วก็ปิด อันนี้มันจะมาอยู่ใน assembly พอมันมาอยู่ใน assembly มันก็จะอยู่แบบนี้ นี่ที่เราพิมพ์ไว้นะ แล้วก็ลากมาใส่ แล้วก็ปรับแต่งอะไรก็ว่าไป ถ้าไม่เอาก็ลบทิ้ง อันนี้มีอะไรอีก อันนี้คือผมสร้าง template มาแล้ว ไอ้ตรงนี้ก็เอาไว้ไปปรับแต่งเอา อันนี้พอถึงเวลาทำคลิป เดี๋ยวผมจะเปิดตัวที่ผมทำไว้แล้ว ก็คือตัวนี้ Osiris New Dawn เมื่อกี้ที่ผมพูดถึง edit ถูกไหม อันนี้ผม edit ครบแล้ว แล้วคราวนี้มันวิดีโอเนี่ยมันจะเป็น short ได้ยังไง วิดีโอมันจะเป็น short ก็คือมันต้องไม่เกิน 1 นาที วิธีการทำของผมเนี่ย ผมจะสร้าง ตั้งค่าตรงนี้ก่อนดีกว่า วิธีการของผมก็คือ เห็นตรงนี้ไหม มันจะบอกไอตัวไทม์ไลน์เนี่ย ไอตัวเส้นเนี่ย มันจะไปชี้ตรงจุดที่เราระบุ ผมจะระบุที่ 59.50 วิ ทำไมต้อง 59.50 วิ เพราะว่าผมลองทำแบบ 1 นาทีเป๊ะนะ พอ 1 นาทีเป๊ะ พอไปอัปโหลดมันกลายเป็น 1 นาทีกับอีก 1 วิ เพราะฉะนั้นผมแก้ปัญหาโดยการเอาให้มันไม่ถึง 1 นาทีแล้วกัน มันจะได้ปัดเป็น 1 นาทีพอดีเป๊ะๆ แล้วพอผมระบุตรงนี้ ผมก็จะก๊อปอะไรมาสักอันนึง เอาเป็นรูปเนี่ย รูปหัวผมเนี่ย ก๊อปมา หรือลากมาจากไอ้นี่ก็ได้ ลาก เอารูปเป็นโลโก้แล้วกัน มาใส่ พอลากมาแล้วก็ยืดให้ถึงตรงนี้ ให้ถึงตรงที่ mark ไว้เนี่ย หลังจากนั้นก็ปิดลูกตาแล้วก็ล็อกไว้ คราวนี้เราก็จะรู้แล้ว เวลาเราทำเราก็จะรู้แล้วว่า ตรงเนี้ยห้ามเกินตรงนี้ อย่างที่ผมทำไว้อันนี้ อันนี้เสร็จแล้วผมก็ลบทิ้งไป นี่คือวิธีการทำให้ไม่เกิน short ถ้าเกินเนี่ย เกิน 1 นาทีมันจะกลายเป็นคลิปธรรมดา ไม่กลายเป็น short โอเค มีอะไรอีก อันนี้วิธีการที่ผมตัดต่อ สมมติผมมีเทคนิคการตัดต่อให้นิดนึง สมมติว่าอันนี้ลากมาใส่ใช่ไหม แล้วเราตัด สมมติผมตัด ตัด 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 เอาส่วนที่ไม่เอาออก ผมก็จะลบแบบนี้ ลบ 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 อันนี้คือส่วนที่ผมจะเอา แต่ว่ามันไม่ชิดกัน เราขี้เกียจมานั่งลากแบบนี้ เราก็คลุมเลย แล้วก็คลุมเสร็จไปที่ sequence แล้วก็เลือก close gap ตรงนี้ มันก็มาชิดกัน อันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้ไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวคลิปสั้นนะ มันสะดวกดี เทคนิคมาบอกกันเล็กๆน้อยๆ อันนี้เสร็จแล้ว มีอะไรอีก โอเค อันนี้ผมทำคลิปเสร็จแล้ว ผมจะ Export ก็ไปที่ไฟล์ Export ใช่ไหมเท่าที่รู้ Media เลือกตรงนี้เป็น Match Source High Bitrate ตั้งชื่อแล้วก็ที่อยู่ของมัน โอเคผมตั้งชื่อ เสร็จแล้วก็ Export แล้วเราก็จะมาดูว่ามันได้ 1 นาทีหรือเปล่า นี่ผม Export มาแล้ว แล้วก็คลิกขวา Property อันนี้คือขนาด 72 เมกเนาะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไปดู detail นี่ไง มันอยู่ที่ 59 วิ เพราะมันปัดลง อันนี้เราก็ได้วิดีโอแล้ว เราก็ไปอัปโหลด แล้วก็มาอัปโหลด แล้วก็โยนเข้าไป อัปโหลดเนื้อหา ไปดูที่เนื้อหานี่ ผมอัปโหลดไปแล้ว วิธีการใส่แท็กก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่เราใส่ภาพปก หรือ playlist อะไรก็ว่าไป ผมจะลองเผยแพร่เลย นี่จะเห็นไหม นี่มาดูตรงนี้เห็นไหม คลิปเรา 59 วิใช่ไหม แต่ว่าพออัปโหลดมันกลายเป็น 1 นาทีเป๊ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ผมถึงได้ต้องทำ template ให้มันต่ำกว่า 1 นาที เราก็ไปดูกันดีกว่า นี่ โอเค จบแล้ว กดไลค์ไว้ <laughs> หรือจะแชร์ก็แล้วแต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สักเล็กน้อยก็ยังดีสำหรับใครๆที่อยากจะทำ short นะครับผม ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ไปละ สวัสดีครับผม